เรามีเวลาให้น้องไหม เรามีเวลาให้น้องไหมว่าหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ให้ไปเก็บรหัสโค้ดมาให้ได้
สองเส้นก่อน
ให้เวลาน้องเขาอาทิตย์หนึ่งเนาะหมายความว่าสัปดาห์หน้าต้องรู้แล้วว่ารหัสที่เราได้เนี่ยคือ พี่คนใดนะครับโอเค แล้วถ้าเกินล่ะสมมติเกินล่ะ เกินเวลาที่เราตั้งไว้เรามีโบนัสอะไรให้ไหมมีรางวัลอะไรให้
เลือกน้องรหัส
มีอะไรให้ไหม
ใครใครมาจ้างให้ลำไทยมาหา
เออแต่ละ
โอเคโอเค
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้น้องคนไหนอะค่ะ
แล้วค่ะ
ไม่ได้สมมติเนาะก็ลำไทยไปหา
อยากได้คนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มี
คนนี้ไหมคะ
ไม่มีคน
เป็นกิจกรรมสนุกสนุกนะครับ
อันนี้อยากได้คนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ได้หมดครับ ได้ทุกคนครับ
ได้ทุกคน โอเค
ก็ โอเค ห้องเรามีสิบสองคนเนาะ ที่ จะมีพี่อยู่คนหนึ่งที่ได้น้องรหัสสองคนนะครับพี่คนนั้นก็ต้องดูแลน้องด้วยนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยต้องดูแล สองคนนะครับแล้วก็รวมถึงน้องสาขาคนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพี่แบมได้น้องคนเนี้ยคนอื่น ไม่ดูแลไม่ได้นะต้องคอยแนะนำน้องเขาด้วยนะครับครับ โอเค พร้อมยัง อ่ะ
พร้อมไหมบอกเลย
มาเลือกทีละคนเลยนะครับแล้วก็อ่านด้วยนะว่าโค้ดที่ได้เนี่ยคืออะไรครับ อ่า ตามที่พี่ไหมอ่าใครเลขที่หนึ่ง ใบรายชื่อใครเลขที่หนึ่ง
เลขที่หนึ่งไปเลย
เลยครับป๊อปเปอร์ อ่านให้พี่พี่ฟังด้วย อ่าป๊อปเปอร์แกอ่านเลยครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้มันเดี๋ยวจะต้องสุ่มเลือกอีกคนนึงบางคนที่ยังไม่ได้
การตุย
กระตุย
จำไว้นะกระตุยอ่ะวางไว้ก่อน
การตุยการตุย
กระตุยไหนไม่รู้ครูก็ไม่รู้ กระตุยกระตุย อ่า อ่าเว็บอ่านให้ดังๆหน่อย
ปากไม่แดง ไม่มีแรงเรียน
อะไรนะ
ปากไม่แดงไม่มีแรงเรียน
ใครอ่ะปากไม่แดงไม่มีแรงเรียนอ่ะ
เนี่ยอันนี้อาจจะหาไม่ยากเพราะว่าหาไม่ยากที่สองที่สอง อ่าคนถัดไป
เลขที่สามไปเลย
จำโค้ดของตัวเองด้วยนะว่าตัวเองจับได้ของใครจำโค้ดให้ด้วย
จำเลขที่
อ่าเพราะเดี๋ยวจะให้อีกคนหนึ่งสุ่มเลือกด้วยว่าเป็นของใคร
อ๋อคือเราแยก
เอาแยกกันแล้วเหรออ่ะเอาไปเลยก็ได้แยกกันแล้วเนาะ
แจก
อ่ะจำเอาโค้ดมาเลยครับเอาโค้ดมาเลย
กลับไปเลยได้อย่าง
เจ้าพ่อไอที
ครับไม่ได้ยินเลย เป็นไงคืออะไร เจ้าพ่อไอที
ใครอ่ะคนนี้ไหม คนนี้ไหม
ใครอ่ะใครอ่ะ
คนนี้ไหม
ใครอ่ะ
ไปฮ่องกงมาหมาด
เจ้าพ่อต้อง
อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้
ไหม
อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้
หรือจะเป็นเรา
เจ้าพ่ออาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับ อ่ะ
ไปฮ่องกงมา
ตุ๊กตาได้ของใคร
ปุ๊กใช่ไหม
สีเหลือง
เดี๋ยว
สีเหลือง
สีเหลือง อ่ะเอาเอาโค้ดเอาโค้ด
สีเหลือง ชั้นในหรือเปล่าคะสีเหลือง
เอ๊ะสีเหลืองนี่ใครเนาะ อ่ะคนถัดไปอ่ะใครถัดจากตุ๊กตา
มาลุกเลยค่ะลุกเลยลุกเลย
ตูนตูน
น้อยดิโอ้ย ข้าวนะ
อ่านให้พี่ๆฟังหน่อยตูน
เลี้ยงแมวชื่อเต้าหู้
เลี้ยงแมวชื่อเต้าหู้
ใครอ่ะ
ต้องผู้หญิงแน่นอนเราไหม
มันหนูทุกอันเลยเขาเนี่ย
อ่ะไอไอมาแล้ว
เอาทุกอันแล้ว
อันนี้เราไม่มีการล็อกล็อกรหัสนะครับเราอยู่ที่การจับ ไซส์มินิ
หนูหรือเปล่านะ
อ่าต่อไป
ในของใครเนาะ อะไรนะครับขอบคุณครับเกี่ยวอะไรครับ ไม่กินเหล้าแต่เมาทุกเวลา
ไม่กินเหล้าแต่เมาทุกเวลาเราแน่นอนเลย
นอนนอนนอน
น่าใช่
ผมครับผมผม
อันนี้น่าใช่ ต่อไป
พี่ๆก็จำด้วยนะว่าน้องคนไหนได้ของเรา
ห้องเขียนแล้วก็
เจ้าพ่อร้านเหล้า
หรือว่าเธอหรือเปล่า
เอาหม้อ หนูอีกแล้ว
มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว ร้านเหล้าร้อนอยู่เนี่ย
ฮะ
ฮะ สายแข็ง
ใส่ไหม
สายแท้ง สายแท้ง
สายแข็ง ค่ะ สายอื่นไม่เอาเอาสายแข็งนะคะ
เจอนี่
อ่าโอเคต่อไปนะครับ ประธานชมรมวิชาชีพของเราคนใหม่นั่นเอง
ดงแมว ฮะ
ดงแมว
ดงแมว
หาไม่ยากไปดูในไลน์
อ่ะต่อไปใครอีก ใช่ไหม
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ใครยังไม่ได้จับลุกเลย
อ๋อมามา
สองใบอ่ะ
โอ้โห ใครได้น้องคนนี้ไป
เล่นของอ่ะ
ผมหน้าม้าสบายตะโกนหวัง
ผมหน้าม้า
ผมหน้าม้าสะพ้ายตระกูลหวัง
อ๋อ
สงสัยเป็นพ่อกับผมมาเนี่ยเดี๋ยวนี้
แล้วพ่อเอก
น้องถามว่า
เฮ้ยเจ้า
หมดหรือยัง
คนสุดท้าย
อ๋อ
คนเดิม
สองคน
ไม่กินเหล้าแต่เมาทุกเวลา
ไม่กินเหล้าแต่เมาทุกเวลาเมื่อกี้ใครได้โค้ดนี้บ้างครับอ๋อนี่
อ่าส่งไปเลย
โอเค ช่วยกันไปหาพี่รหัสนะครับ มีเวลาให้หนึ่งอาทิตย์ เรามาเฉลยวันไหนดี
พุธหน้า
พุธหน้าเลยไหมอ่าพุธหน้า
พุธหน้า
มีเวลานะครับพรุ่งนี้วันหยุดเนาะ
มีใบให้น้องไหมคะ
เออ
ไม่บอกดีกว่าครับ
ไม่บอก มีใบให้น้องไหมคะ
บอกครับ
บอก มีก็ค่ะ
บ่มีครับ
โอ้ใครก็บอกมี มีไหมคะ
แบแบบู
อ่ะ
มีไหม
ไม่มีเลย
มีมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีไหมคะ
มีใบให้สักหน่อย
อยู่ในกระดาษ อยู่ในกระดาษแล้วครูอยู่ในกระดาษแล้ว
มีใบไหมคะ
อยู่ในกระดาษแล้วครับผม
อยู่ในกระดาษ นี่ก็มีใบไหมคะ
อยู่ในกระดาษเลยค่ะ
จบค่ะ
ก็มีเวลาอยู่เนาะเราไม่ได้เอาวันนี้นะครับ มีเวลาอยู่จนถึงวันพุธหน้า
ถ้าเราคนไหนมั่นใจแล้วก็ลำไทยมัน
กระโดดโต๊ะก็ได้ครับ
มีน้องคนไหนรู้
โอเค
มีน้องคน
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายค่ะ